สวัสดีลูกเพจพ่อใหญ่วาพาสอบทุกคนนะครับ หลังจากหายไปวันสองวันเนาะอ่าเพราะว่าน็อกนะครับ ไม่มีแรงก็เลยอ่าไม่ได้ทำวันสองวันนี้นะมั้งนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนกับเช่นเคยนะครับ ตามที่ตั้งใจไว้ก็คือจะมาพาทำแนวข้อสอบเพื่อที่จะเตรียมสอบท้องถิ่นหกหกเนี่ยนะครับ ท้องถิ่นหกหกนะครับอ่ะ ตั้งใจทำวันละสิบข้อนะครับ ถ้าเก้าสิบวันก็เก้าร้อยข้อนะครับ แต่ดูว่าเราจะถึงเก้าสิบวันหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้เป็นวันที่สิบแปดแล้วนะครับ ซึ่งก็เราจะได้แนวข้อสอบทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบข้อแล้วนะครับ เพราะอยากจะให้ทางในรูปแบบ Paper ให้พวกเราไปทำด้วยนะครับ แล้วก็มีเฉลยเป็นคลิปเฉลยให้แบบนี้นะครับ วันนี้เป็นคิวของพรบอ่ะ ไม่ไม่เขียนดีกว่าไฮไลท์ตรงนี้เลยพรบระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เราไปเที่ยวเมืองพัทยากันนะครับ มีทั้งหมดสิบข้อนี่เป็นพรบเมืองพัทยาหมดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำข้อสอบกันนะครับ ข้อที่หนึ่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา อ่ะเมืองพัทยา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในหลวงให้ไว้วันใดนะครับ กอไก่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าสี่สองขอไข่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองคอควาย ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองหรืององูสามสิบพฤศจิกายนสองห้าสี่สอง คำตอบที่ถูกต้องนะครับตรงนี้เราต้องดูดีๆนะครับว่า เป็นในหลวงให้ไว้นะครับตรงนี้ให้ไว้วันใดคำตอบก็คือวันนี้นะครับสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ข้อสองพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สองนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันใดนะครับตรงนี้คือประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันใด กอไก่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าสี่สองขอไข่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองขอควายยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองหรืององูสามสิบพฤศจิกายนสองห้าสี่สอง คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือพรบเมืองพัทยาเนี่ยนะครับพอในหลวงให้มาวันที่สิบเก้านะครับ ก็อีกสิบวันต่อมานะครับเขาก็ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับคำตอบก็คือคอขวายยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองนะครับ ต่อมาข้อสาม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สอง ตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของกอไก่สภานิติบัญญัติแห่งชาติขอไข่สภาผู้แทนราษฎรคอควาย อ่ะไหนล่ะกอไก่สภานิติบัญญัติแห่งชาติขอไข่รัฐสภาขอควายสภาผู้แทนราษฎรหรืององูวุฒิสภา ข้อสามตอบข้อไหนดีครับ สำหรับข้อสามนะครับคำตอบก็คือ ขอไข่นะครับ โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภานะครับข้อสี่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สองบังคับใช้วันใด กอไก่ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาขอไข่ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาขอควาย ผลกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรืององู ผลกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ สำหรับข้อสี่ตอบข้อ ขอไข่นะครับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ต่อมาข้อห้า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สองบังคับใช้วันใด อ่ะคำถามเหมือนข้อสี่เลยนะครับแต่ว่าช้อยคนละช้อยกอไก่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าสี่สองขอไข่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองคอควายยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่สองหรืององูสามสิบพฤศจิกายนสองห้าสี่สองให้เวลาสามสิบวินาที สำหรับข้อห้านะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ในเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับวันถัดจากวันประกาศหนึ่งวันก็คือวันถัดจากวันประกาศก็คือวันที่สามสิบนะครับ ข้อห้าตอบงองู สามสิบพฤศจิกาสองห้าสี่สองนะครับ อ่าอยากจะให้สังเกตนะครับตรงนี้ให้จำอย่างนี้เลยวันที่สิบเก้านี่วันนี้นะครับ ก็คือให้ไว้ในหลวงให้ไว้นะครับให้ไว้วันนี้ ส่วนเสร็จแล้วขอมา มาคอเลยทีเนี้ย วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยคือประกาศ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศเสร็จบังคับใช้วันนี้เลยไอ้วันนี้คือวันบังคับนะครับ บังคับใช้ โอเคไหมนะครับตามนี้เลยนะครับต่อมาข้อหก ผู้ว่าราชการจังหวัด หมายถึงข้อใดตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สอง กอไก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดขอไข่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีคอควายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรืององูผู้ว่าราชการจังหวัดที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้ง คำตอบที่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นพรบระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะหมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัดที่เมืองพัทยาอยู่ นะครับในพื้นที่ จังหวัดใดครับก็คือคำตอบที่ถูกคือผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับตอบขอไข่ ข้อเจ็ด ข้อใดรักษาการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาสองห้าสี่สองคำข้อสอบแจกแต้มมาอีกแล้วครับกอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคอควายผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีหรืององูนายกเมืองพัทยา สำหรับข้อเจ็ดนะครับรักษาการตามพรบนี้นะครับก็คือ คนนี้คนดีคนดีคนนี้นี่เองนะครับกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตรงนี้นะครับอยากให้ทุกท่านจำว่ามทหนึ่งนะ รักษาการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพรบอบตนะครับพรบเทศบาลพรบอบจนะครับแล้วก็พรบพัฒเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเหมาเรียบนะครับรักษาการหมดเลยนะครับ ต่อมาข้อแปดนะครับ เมืองพัทยามีฐานะเป็น กอไก่นิติบัญญัติขอไข่สาการคอควายทบวงการเมืองหรือว่างองูนิติบุคคลนะครับตัวนี้มาจากมาตราเจ็ด ให้เวลาสิบห้าวินาที ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเฉลยแล้วนะครับ สำหรับเมืองพัทยามีฐานะเป็น นิติบุคคลนะครับตอบงองู ข้อเก้าการเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยาให้ตราเป็นข้อใดกอไก่ประกาศกระทรวงมหาดไทยขอไข่กฎกระทรวงคอควายพระราชกฤษฎีกาหรืององูพระราชบัญญัติ ข้อนี้ให้เวลาสิบวินาที เปลี่ยนแปลงเขตนะครับเมืองพัทยาให้ตราเป็นอะไรตัวนี้มาจากมาตราเจ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อนี้จะบอกไว้เลยนะครับว่าน่าออกข้อสอบมากๆนะครับดอกจันไว้สามดอกนะครับแล้วก็หัวใจอีกหัวใจดวงหนึ่งนะครับให้ทุกคนจำข้อนี้ไว้ คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ ก็คือ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยาให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับตอบขอควาย ข้อสิบนะครับข้อสุดท้ายการบริหารเมืองพัทยาประกอบด้วย กอไก่สภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาขอไข่สภาเมืองพัทยาและประธานสภาเมืองพัทยาคอควายสภาเมืองพัทยาประธานสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาหรืององูสภาเมืองพัทยาประธานสภาเมืองพัทยา นายกเมืองพัทยารองนายกเมืองพัทยาข้อสิบตอบข้อไหนดีครับ ให้เวลาสิบวิเหมือนกันนะครับ ข้อนี้มาจากมาตราแปดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับขึ้นไปนิดนึงเพราะว่าจะมีข้อแถมด้วยนะครับ โอเคไหมข้อสิบตอบข้อ การบริหารเมืองพัทยานะครับ จะประกอบไปด้วยสภาและก็นายกแค่นั้นนะครับสภาเมืองพัทยาและก็นายกเมืองพัทยานะครับคำตอบคือกอไก่ แล้วก็ข้อสิบเอ็ด ข้อนี้เป็นข้อแถมนะครับให้ทุกคนตอบมานะครับว่าสภาเมืองพัทยาประกอบไปด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยากี่คนนะครับถ้าทราบคำตอบแล้วนะก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอยู่ในเพจก็ คอมเมนต์ในเพจนะครับส่วนถ้าเป็น YouTube ก็คอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube ได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้ถ้าใครตอบถูกข้อสิบเอ็ด ขอให้ สอบติดในรอบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สอบสิบข้อที่พ่อใหญ่วาพาพวกเรามาทำนะครับก็ จบแล้วนะครับรวมสิบแปดวันทำมานะครับรวมข้อสอบทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบข้อแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพามาทำข้อสอบต่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมืองพัทยานะครับถ้ายังไงก็ ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฟซบุ๊กก็จะได้ เปิดอัลกอริทึมอัลกอริทึมนะครับ ให้ทุกคนได้เห็น โพสต์พ่อใหญ่วาเห็นเพจพ่อใหญ่วานะครับพ่อใหญ่วาก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะมาพาพวกเราทำข้อสอบมาติวข้อสอบเตรียมสอบในการสอบครั้งที่จะถึงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนาะ สำหรับท่านที่สนใจ คอร์สติวภาคกท้องถิ่นทุกตำแหน่ง by เพจพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับตัวนี้จะเป็นการติวเพื่อ เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นท้องถิ่น หกหกนะครับอันนี้คอร์สตอนนี้ปกติ หนึ่งพัน บาทนะครับพ่อใหญ่ไม่ขายนะครับพ่อใหญ่ขายแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทหากท่านใดสนใจก็ทักมา inbox นะครับ inbox มายังเพจพ่อใหญ่วาพ่อใหญ่วาพาสอบได้เลยนะครับในคอร์สก็จะมีอะไรบ้างนะครับในคอร์สก็จะมีดังนี้ หนึ่งก็คือไฟล์สรุปกฎหมายทั้งสิบสองอ่าสิบเอ็ดบวกสองฉบับนะครับตัวนี้จะเป็นไฟล์สรุปย่อเป็นรูป mind map ที่พ่อใหญ่เขียนนะครับที่พ่อใหญ่อ่าสอนใน Facebook นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพ่อใหญ่ทำเป็นคลิปลับสำหรับสอนในคอร์สโดยเฉพาะนะคือปกติไอ้ไฟล์สรุปกฎหมายที่ว่าเป็น mind map เนี่ยพ่อใหญ่ขายไฟล์ละยี่สิบบาทแต่ตรงเนี้ยพ่อใหญ่จะมาเอาไว้ให้ในในคอร์สของเรานะครับก็คืออยู่ในคอร์สเลยเนาะอันที่สองก็คือคลิปสอนเนื้อหาเนื้อเนื้อเน้นๆตามที่ออกสอบนะครับก็คือจะไม่ออกนอกเหนือจะไม่พาทำนอกเหนือที่เนื้อหาสอบมันมันมันไม่ไปถึงนะครับสามก็คือครบจบที่เดียวทั้งกฎหมายไทยอังกฤษคณิตนะครับสี่ก็คือข้อสอบให้หัดทำวันละยี่สิบห้าข้อไม่ต่ำกว่าหกสิบวันรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ข้อนะครับพร้อมทั้งพาทำ เหมือนจับมือทำนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับวันที่สิบหกนี้พ่อใหญ่จะพาทำในคอร์สนะครับทั้งหมดสี่สิบข้อเลยนะครับข้อสอบรวมตอนนี้ทั้งหมด ประมาณสี่ร้อยหกสิบข้อนะครับสี่ร้อยหกสิบข้อเลยนะครับทำมาแค่สิบหกวันคิดดูว่าถ้าหกสิบวันหรือว่าเก้าสิบวันจะขนาดไหนนะครับตรงนี้คือข้อสอบมันก็จะดักทางที่ คณะกรรมการผู้ออกสอบเขาเขาออกข้อสอบมานะครับ จะดักไว้หมดเลยเนาะแล้วก็ห้านะครับสมัครครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีการแนะนำเคล็ดลับต่างๆนะครับ ที่อาจไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ โดยพ่อใหญ่วาพาสอบคือคนนี้นะครับ อ่ะคนนี้คือพ่อใหญ่แดงนะครับพ่อใหญ่แดงคือพ่อของพ่อใหญ่วานะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะพวกไฟล์ต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟล์ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับอ่ะก็จะมีบอกว่าหมวดหนึ่งคืออะไรหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าหมวดหกอย่างนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะ ต่อมานะครับอ่าตรงนี้ก็ยังเป็นรัฐธรรมนูญอยู่พ่อใหญ่ก็จะเขียน mind map ให้อ่าหมวดหนึ่งเป็นบททั่วไปทำไมต้องมีรูปของ ท่านอ่าองค์องค์หญิงนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นประธานผู้ที่คิดโครงการ to be number one เพราะฉะนั้น to be number one เลขหนึ่งก็คือหมวดหนึ่งไงครับ คือบททั่วไป แล้วบททั่วไปมีอะไรบ้าง พ่อใหญ่ก็ใส่มาเลยนะครับ นี่นี่นะ อธิบายตามนี้ตามนี้ตามนี้เป็น mind map ให้เรานะครับ อย่างมาตราหนึ่งก็นี่เลย ราชอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้สองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุขอันนี้คือหมายถึงประเทศไทยอันนี้ครบเลยมาตราหนึ่งมาตราสองมาตราที่สำคัญยังไงก็ต้องออกสอบนะครับก็อยู่ในนี้หมดเลยเนาะ อ่ะต่อมาอย่างตัวนี้นะครับไฟล์พรบสภาตำบลที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างไฟล์ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ย่อทั้งพรบอยู่ในแค่สองใบเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์พรบกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจนะครับตัวนี้ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นปี สี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นการอำนวยความสะดวกการพิจารณาอนุญาตของทางราชการนะครับ ก็จะมีขั้นตอนอะไร อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพรบอบจนะครับผมอ่าตัวอย่างเนาะ อันนี้พรบเทศบาลนะครับ ตัวอย่างไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่จะให้ แล้วก็ มีไฟล์มองไปถึงขั้นว่า สอบสัมภาษณ์แล้วนะครับ มีสอนสัมภาษณ์ด้วยว่าเขาต้องการอะไร แบบนี้นะครับติวไปถึงสัมภาษณ์เลยนะครับคือถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับภาคกให้เขียนว่าสนใจกอเด้อสนใจ สนใจกอตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท inbox มายัง inbox มายังเพจพ่อใหญ่วาพาสอบพ่อใหญ่ วา พาสอบนะครับถ้าท่านที่กำลังดูอยู่ในอ่า YouTube นะครับ อ่ามันอ่าอยู่ในตรงตรงนั้นก็จะมีลิงก์มาที่เพจใน Facebook นะครับก็กดลิงก์มาได้แล้วก็มาทักมาอ่าอยู่ใน inbox ได้เลยนะครับต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่พ่อใหญ่จะฝากก็คืออ่าภาคขอที่พ่อใหญ่เปิดติวนะครับก็คือกลุ่มผลิตนักวิชาการสาธารณสุขและก็เจ้าพนักงานสาธารณสุขคือสองตำแหน่งนี้นะครับเปิดสอบแน่นอนในท้องถิ่นหกหกนี้นะครับท้องถิ่นหกหกรอบนี้เปิดสอบแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ ต้องการมากมากเพราะว่า นักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเขาจะมีพรบกระจายอำนาจก็คือเขาจะเอา ทางรพสตนะครับเข้าเข้ามาในส่วนของอบจเนาะเพราะฉะนั้นคือตำแหน่งนะมันมันจะขาดเยอะนะครับก็เนี่ย สมัครเข้ามานะครับ คือถ้าถ้าสอบผ่านโอกาสที่จะบรรจุก็สูงมากๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ปีที่แล้วเนี่ยคนไม่พอนะครับ คนไม่พอเลย มีเท่าไหร่ก็คือเขาเรียกไปสองรอบ แค่สองรอบก็หมดแล้วนะครับ ก็หมดบัญชีเลยนะ เจ้าพนักงานสาธารณสุขแล้วก็มีตำแหน่งว่างอยู่สามร้อยกว่าตำแหน่งเลยทั่วประเทศตอนนี้นะครับ นี่แค่ตำแหน่งที่เขาเรียกแล้วไม่มีคนไปทำงานนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขเนี่ย แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้นอีกนะครับ คือถ้าใครสนใจคอร์สนี้ปกติ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ขายนะครับ ไม่ขายขายคอร์สแค่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ก็พ่อใหญ่ก็จะติวตอนแรกติวแค่ภาคขอให้เมื่อปีหกสี่นะครับพ่อใหญ่ติวแค่ภาคขอให้แล้วก็น้องๆที่อยู่ในคอร์สน่ะผ่านภาคขอกันเยอะเลยนะครับ แต่คนที่ไม่ได้ไปต่อก็คือเขาไม่ผ่านกอพ่อใหญ่ก็เลยติวภาคกอให้เหมือนนะเหมือนติวภาคกอในคอร์สของภาคกอนะครับคือถ้าท่านใดสนใจภาคขอก็พิมพ์ inbox มาว่าสนใจขอนะครับสนใจขอมายังเพจนะครับราคานี้เด้อจะได้ราคาห้าร้อยบาทอยู่ตอนนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ